การที่เราออกมาสร้างตัวตนหรือออกมาทำคลิปสั้น พอเราทำไปสักพักหนึ่งพอเราผ่านเกณฑ์ เราจะรู้สึกว่ามันง่าย แน่นอนค่ะ การเริ่มต้นใหม่มันยากเสมอ เพราะเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด แต่การเริ่มต้นน่ะ ถ้าเกิดมันยาก เส้นชัยมันจะสวยงามเสมอเลยนะคะ เพราะวันหนึ่งเราผ่านเกณฑ์ผ่านเงื่อนไขของเขาอะไม่ว่าเราจะถ่ายคลิปอะไรลงอะไร โฆษณาก็เข้าหมดนะคะ แต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎชุมชนด้วยค่ะ เพียงแค่เราไม่ทำผิดกฎก็เท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆพยายามนะคะ พยายามไปให้ถึงจุดหมาย พยายามไปให้ถึงฝั่งฝัน ถึงแม้ตอนนี้มันยังยากลำบากยอดวิวไม่ขึ้น ลงอะไรไปก็ไม่มีคนเห็นไม่มีคนดู เพื่อนๆอย่าท้อนะคะ ลงไปเถอะค่ะ อัปโหลดคลิปลงไปเลย อัปโหลดคลิปลงไปเยอะๆ แต่ต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพด้วยนะคะ ถ้าวันหนึ่งได้ปริมาณคลิปมากพอ ยอดวิวมากพอ ผู้ติดตามมากพอ ยอดวิวมันก็เยอะขึ้น แล้วอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ ผู้ติดตามเยอะ ยอดวิวเยอะ โฆษณาก็จะเข้ารัวๆเลยค่ะ คราวนี้เงินก็จะเข้าปังๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะ หากเพื่อนรักเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ